พระองค์จึงบอกว่าเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยปัจจัยแปลว่าเหตุ นามรูปเป็นเหตุ ให้เกิดวิญญาณ ถูกต้องนะ วิญญาณ เป็นเหตุให้เกิดนามรูป ถ้าไม่มีการรู้แจ้งมันจะรู้ไหมว่ามันรู้อะไร มันจะไม่รู้ว่ามันรู้อะไรนั่นคือนามรูปไม่มี นามธรรมก็มีอยู่สัญญาสังขารเวทนาสัญญาสังขารมีอยู่ ขณะที่โยมกำลังรู้ลมหายใจเข้าออกณวินาทีนั้นที่รู้ลม มันรู้นามธรรมไหม นะ มันรู้นามธรรมไหม ไม่รู้เพราะว่า วิญญาณไปตั้งในรูปธาตุคือลมถูกต้องไหมณวินาทีนั้น วิญญาณไม่รู้นามธรรมแต่นามธรรมมีอยู่ไหมในโลกธาตุ มีแต่เท่ากับมันไม่มีในความรู้ของจิต นะ ในความรู้ของสัตว์นั้นดังนั้นการมีขึ้นหรือการหายไปเนี่ย หมายเอาการมีขึ้นหรือการหายไปในความรู้ นะของวิญญาณ ที่มีสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกเข้าไปยึดถือว่านี้เป็นเรา วิญญาณเป็นเรา เป็นวิญญาณของสัตว์ นะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าความมีกับความไม่มีเนี่ย ละเอียดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแล้ว ไม่ใช่แค่ว่าสรรพสิ่งมีอยู่ แต่สรรพสิ่งเนี่ยมีอยู่เมื่อ วิญญาณไปรู้ ต้องมีการกระทบ นะ ถ้าไม่กระทบสิ่งนั้นไม่มี นะ ถึงแม้มันจะมีอยู่ก็ตาม จึงเรียกว่าการเกิดขึ้นและการดับไป ดังนั้นการเกิดขึ้นและการดับไปมันก็จะอิงกับวิญญาณ นะ อิงกับวิญญาณว่าวิญญาณไปตั้งไหม ถ้าวิญญาณไปตั้ง มันรู้ ว่าตอนนี้มันรู้อะไร ดังนั้นจึงเป็นเหตุบอกว่าเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปใช่ไหมนี่ ถ้าวิญญาณไม่ไปรู้แจ้งนามรูปก็ไม่มี ถ้าสัตว์ไม่ไม่ไปยึดถือวิญญาณ นะ นามรูปก็ไม่มี หรือยึดถือแล้ววิญญาณยังไม่ไปตั้งอาศัย ก็ยังไม่มี เปรียบอุปมาที่สองที่พระองค์เปรียบวิญญาณเหมือนเมล็ดพืชภพเปรียบเหมือนผืนนา ถ้าสัตว์เนี่ยยึดถือเมล็ดพืชคือวิญญาณ นะเป็นของตัวแล้วแต่เมล็ดพืชยังไม่ปลิวตกลงไปบนผืนนา สัมผัสไม่มีการรับรู้ยังไม่มี การรู้ว่านามรูปมีก็ยังมีขึ้นไม่ได้ก่อน ใช่ไหม งั้นวิญญาณจะต้อง ไปตั้งอาศัย หรือเรียกว่าการกระทบหรือผัสสะหรือสัมผัส นะ ดังนั้นขณะที่มีสัมผัส นั่นคือมีการไปตั้งอาศัย ขณะที่ ใจ กำลังน้อม ไปกระทบ จึงเรียกว่าเป็นนติการน้อมไป นะ เรียกว่าการน้อมไป ซึ่งการน้อมไปนี้ก็เรียกว่าเป็นการปรุงแต่ง กำลังปรุงแต่ง ให้เป็นผัสสะ นะ กำลังปรุงแต่งให้เป็นมนสิการ นะ และเมื่อใจไปตั้งในผืนนาก็เป็นเจตนา ปรุงแต่งกำลังปรุงแต่งให้เป็นเจตนา จึงเป็นเจตนาผัสสะมนสิการ นี่ เห็นนะ สังขารกำลังปรุงละปรุง <coughs> นะ เนี่ย ปรุงแต่งให้เป็นของปรุงแต่ง ปรุงแต่งวิญญาณโดยความเป็นวิญญาณปรุงแต่ง รูปโดยความเป็นรูปเวทนาโดยความเป็นเวทนาสัญญาสังขาร นะ เนี่ยนี่คือความปรุงแต่ง จากนั้นความปรุงแต่งนี้ทำให้อายตนะเนี่ยมันเกิดขึ้นมานะ เหมือนตาหูของเราเนี่ยมันก็มาจากธาตุคือ ตัวรูปดินน้ำไฟลม นะ เมื่อมี อายตนะตรงนี้ ขึ้นมา แล้วความปรุงแต่ง กำลังสร้างให้วิญญาณเนี่ยไปกระทบ นะ มันก็เกิด สัมผัสหรือผัสสะขึ้น ขั้นตอนต่อมาจึงถูกเรียกว่าผัสสะ นะ องค์ประกอบผัสสะครบสามอย่าง มโนธัมมังมโนวิญญาณ นะ เนี่ยอันนี้เป็นกระบวนการขั้นละเอียดในส่วนของ วิญญาณนามรูปสลายตนะแล้วก็ผัสสะ นะ ซึ่งพระศาสดาจะอธิบายไว้ใน สลายตนะวิภังค์อธิบายไว้ใน นามรูป ที่ขยายความอย่างละเอียดออกมานะ แล้วก็อธิบายไว้ในองค์ประกอบของผัสสะ นี่ก็เรียกว่าเป็นปฏิจจสมุปบาท นะ ธรรมชาติ ธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้น สิ่งนี้มีสิ่งนี้มี นะ ธรรมชาติที่เป็นเหตุ และธรรมชาติที่เกิดมาแต่เหตุ พระองค์จึงเรียกอย่างว่าธรรมอันเป็นเหตุ และธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ นะ ธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุเนี้ย ธรรมเนี้ยเรียก ปฏิจจสมุปปนธรรม ธรรมะ ที่อาศัยเหตุเกิดขึ้น และธรรมชาติทั้งหลายเนี่ย ล้วนอาศัยเหตุเกิด แม้แต่อวิชชาก็ต้องบอกว่า เกิดมาแต่เหตุเหมือนกัน หรือบอกว่าความตายก็มีเหตุในการเกิด และความตายก็มีเหตุในการดับ ตายก็ตายได้คือตายก็ดับไปได้ นะ นิโรธก็นิโรธได้ นะนิโรธก็ดับไปได้ ความดับก็ไม่มีได้ นะ เพราะการดับไปของการเกิดนั่นเอง นะ ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มีนะ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพระพุทธเจ้า ให้เรา ทรงจำตรงนี้และทำความ เข้าใจตรงนี้ให้ได้ใคร่ควร ตรงนี้ นะว่าอะไรเป็นเหตุของอะไร เพราะอะไรมีอะไรจึงมี เพราะชาติมีชรามรณะจึงมี เพราะการเกิดขึ้นของชาติชรามรณะจึงเกิดขึ้น ถ้าชาติไม่มีชรามรณะย่อมไม่มี เพราะการดับไปแห่งชาติคือการดับสนิทแห่งชาติ ชรามรณะก็ดับสนิท ทำยังไงจะไม่ให้ เมล็ดพืชงอก นะ ทำยังไงจะไม่ให้เมล็ดพืชที่มันตั้งบนผืนนานั้นงอก นะ มันงอกด้วยน้ำคือนันทิราคะ ความเพลินพอใจ ก็อย่าไปลดน้ำมัน อย่าไปใส่ความเพลินความพอใจให้มัน รับรู้อารมณ์แล้วจึงต้องละความเพลิน จิตรับรู้อารมณ์ปุ๊บรีบทิ้งคือละนันทิ นี่คือจุดมุ่งหมายที่พระศาสดาสอนเราว่า ให้เราละนันทิ นันทิขยาราคะคโยเพราะการสิ้นไปแห่งนันทิ จึงมีการสิ้นไปแห่งราคะ คือความพอใจ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะ จึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เห็นนะ เพราะสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จะไม่มี ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็จะไม่มี เพราะมันอิงอาศัยกัน นะ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ และราคะ กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี นะ จิตก็หลุดพ้นจากการตั้งอาศัย บนธาตุทั้งสี่ การงอกก็มีไม่ได้ เพราะเมล็ดพืชต้องอาศัยภพ คือผืนนา จึงทำให้มีการเกิดขึ้นมาได้